รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการองค์เทพมหาเทวีนะครับทางช่องมูเตลู 106 นะครับพบกับอาจารย์เอมมี่เทพนิมิตนะครับที่จะมาให้สาระเรื่องราวดีๆกับคุณนะครับในทุกๆวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าศาสตร์ของคนจีนเนี่ยมีเยอะมากนะฮะตอนนี้เราก็พูดถึงติดค้างกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าเราพูดถึงเทศกาลกินเจเราพูดกันมาถึงกินเจเนี่ยถึง 6 7 8 วันแล้วเนี่ย วันที่ 9 แล้วนะ วันที่ 9 คนจีนเขาทำอะไร วันที่ 9 เนี่ยคือเป็นวันเกิดของพระมารดาแห่งดวงดาวเตาเล่าง่วงกุงวันชิว9นะฮะ วันนี้เขาเชื่อว่าเป็นวันที่เทพนพเคราะห์ราชาแล้วก็องค์พระมารดาแห่งเต่าเล่าง่วงกุงเนี่ยจะเป็นวันที่มีมงคลจักรวาลเนี่ยมารวมกันดาวทั้ง9ดวงมารวมอยู่เป็นศูนย์กลางของจักรวาลวันนี้นะฮะ เขาก็จะทำการถวายพระพรพระมารดาแห่งดวงดาวเต่าเล่าง่วงกุงก็จะเป็นองค์นี้นะฮะอย่างที่อาจารย์เอมี่บอกนะฮะพระมารดาแห่งเต่าเล่าง่วงกุงคือเต่าบ้อถ้าคุณไปในโรงเจเนี่ยจะเห็นองค์ที่ถือคทาอยู่อีเนี่ยอยู่ชั้นบนสุดอันนี้ไม่ใช่ผู้ชายนะ บางโรงเจเขาจะแกะหน้าเหมือนผู้ชายแต่จริงๆท่านเป็นผู้ชายท่านเป็นผู้หญิงค่ะขออภัยท่านเป็นผู้หญิงนะฮะเป็นพระมารดาแห่งดวงดาวเต่าเล่าง่วงกุงเป็นแม่ของเทพนพเคราะห์ราชาทั้ง9พระองค์ที่อยู่ด้านล่างกิวงที่เรียกว่ากิวงหุกเจ้านั่นเองนะฮะ วันที่9เนี่ยเขาก็เชื่อว่าแต่ละโรงเจเนี่ยเขาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำศาลเจ้าคือจะมีของดีประจำศาลเจ้าอย่างโรงเจบ้วนชุนโตของอาจารย์เอมี่เนี่ยที่สะพานกรุงเทพเนี่ยจะมีสิงโตนะฮะจะมีเป็นรากไม้แกะซึ่งเขาเชื่อว่าลอยน้ำมานะฮะจากแม่น้ำเจ้าพระยา เขาก็จะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโรงเจนี้แหละออกมาทำการไหว้สักการะบูชาแปะทองปิดทองแต่ละโรงเจจะมีของไม่เหมือนกันวันชิวเก้านะฮะ ก็จะมีการพิธีกรรมสวดมนต์นะคะจะมีการ ทำบุญทุกอย่างเลยนะคะ ที่เรียกว่าขอพรอะไรก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยมีจุดศูนย์กลางของชีวิตให้ความเจริญก้าวหน้าแล้ววันนี้ก็จะมาขอพรจากพระมารดาแห่งดวงดาวว่า ขอให้เรามีชีวิตที่ก้าวหน้าขอให้เรามีชีวิตที่ดีขอให้เรามีชีวิตที่แจ่มใส ราบรื่นนะคะเราจะมาขอพรจากเต่าเล่าหงกุงนะคะ แล้วก็อาจารย์เอมี่อยากจะบอกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยว่า เวลาเรากินเจเนี่ยอ้าวอาจารย์หนูทำงานไม่มีเวลาไปหรอกโรงเจจะเอาเวลาไหนไปอันนี้ตัดได้เลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ แต่ละโรงเจใหญ่ๆเนี่ยถ้าไม่ใช่สถานธรรมหรือว่าที่เป็นโรงเจเล็กๆย่อยๆเนี่ย ส่วนมากโรงเจใหญ่ๆ90%เขาเปิดทั้งคืนนะคะโรงเจเปิด24ชั่วโมงนะ โรงเจตอนนี้คุณสามารถคุณกลับบ้านทำงานเอาชุดไปเปลี่ยนเป็นเสื้อขาวกางเกงขาวคุณขับรถหรือว่านั่งรถไปไหว้เจ้าที่โรงเจได้เลย โรงเจจะเปิด24ชั่วโมงนะท่านผู้ชมอาจารย์มี่บอกเพราะโรงเจจะปิดประตูศาลเจ้าไม่ได้เพราะว่าเชิญเทพเจ้ามาแล้วทั้ง9วันเนี่ย9องค์เนี่ย ต้องไหว้ได้ตลอดค่ะ24ชั่วโมงนะฮะโรงเจส่วนใหญ่90%จะเปิดศาลเจ้าให้คนไหว้ตลอด24ชั่วโมงตัดปัญหาได้เลยค่ะว่าคุณไม่สามารถที่จะมาไหว้เจ้าได้ คุณว่างวันไหนคุณก็ไปไหว้วันนั้นเจ้าอยู่รับฟังคำวิงวอนของคุณทั้งคืน แล้วก็ส่วนมากอันนี้อาจารย์มี่แนะนำว่าถ้าอยากจะถามขอเซียมซีอะไรเนี่ย ส่วนมากเนี่ยตั้งแต่วันชิวลักษ์วันที่6เนี่ยศาลเจ้าเนี่ยเขาเชื่อว่าเจ้ามาประทับแล้วเหล่าเอี้ยหายเหนื่อยแล้ว สามารถถามเรื่องราวจากเหล่าเอี้ยได้ว่าชีวิตของเราจะเป็นยังไงแม่นมากเลยนะท่านผู้ชมเขาบอก อาจารย์มี่เนี่ยถามทุกปีค่ะว่าต่อไปปีนี้จะเป็นยังไงจะเกิดอะไรขึ้นจะมีสิ่งดีๆเข้ามาไหม คือมันจะสามารถบอกเรื่องราวได้หมดเลยท่านผู้ชมอาจารย์มี่บอกเลย คือคำทำนายจะแม่นเป๊ะปั๊วปังมากนะฮะในวันที่9นี้ พอวันที่9เนี่ยเขาก็คุณเห็นกระดาษในโรงเจที่เขาห้อยสวยๆแล้วก็มีชุดเทพเจ้าที่เป็นกระดาษเงินกระดาษทองที่เขา กองภูเขาเป็นใหญ่ๆตั้งแต่วันชิวอีกวันแรกเนี่ยจนถึงวันชิว9เนี่ย พอเขาทำพิธีคารวะพระมารดาแห่งดวงดาวไหว้วันที่9ปุ๊บเนี่ยเขาจะปลดของพวกนี้เนี่ยเอาเข้าเตาเผาหรือว่าเผาเพื่อส่งให้เทพเจ้าทุกองค์เป็นเครื่องราชบรรณาการให้กับองค์พระมารดาเต่าเล่าง่วงกุงแล้วก็กิวอัวหุบเจ้านะฮะวันในวันชิว9นะฮะ หรือบางคนเขาก็บางที่นะฮะถ้าเป็นโรงเจใหญ่ๆตามต่างจังหวัด เขาจะทำเรือเลยค่ะทำเรือที่ท่าฉลอมนะฮะโรงเจเชงเฮียงโตเนี่ยจะทำเป็นเรือแล้วก็ที่ราชบุรีที่ดำเนินเนี่ยหลายที่มากจะทำเป็นเรือ เขาเชื่อว่าเทพเจ้าจะกลับทางเรือเขาก็จะทำเป็นเรือแล้วก็เผาเรือแล้วก็ส่งเทพเจ้ากลับนะฮะบางที่ก็จะทำเรือแล้วก็ลอยน้ำไปก็ถือว่าส่งเทพเจ้ากลับ คนจีนเห็นว่าอารยะไม่แตกต่างกับอารยะฮินดูมันจะมีความคล้ายคลึงกันมากสอดคล้องกันมากเพียงแต่ว่าต่างประเทศต่างจิตต่างใจต่างเชื้อชาติแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็คนกินเจวันที่9เสร็จปุ๊บส่วนมากคนก็จะขอพรกันนี่แหละในวันที่9 ขออะไรมาก็ได้เรากินเจมา9วันถือศีลอะไรอย่างเงี้ย คนจีนก็บางทีก็จะไปบอกหน้ากิ่วว่าหุกเจ้าหรือว่าเทพเจ้าว่า หุกเจ้าปอหอนะว่ากินเจเก๋าเก๋ายิกเก๋าเหลียวนะคือแบบว่า เรากินเจมา9วันแล้วหุกเจ้าไหลเซียวหูหุกเจ้าก็ต้องให้พรนะฮะ คือช่วยเหลือให้พรช่วยเหลือเราก็ขอเลยค่ะ บอกเลยว่ากินเจมาเก๋ายิกเก๋าเหลียวนะคือแบบว่าก็กินเจมา9วันแล้วนะฮะคือ เราก็บอกหุกเจ้าไปแล้วก็ขอพรจากหุกเจ้าไปขอให้ทำอะไรแล้วก็สำเร็จ นะฮะ พอเราขอเสร็จปุ๊บ เราได้อะไรคิดว่าเราต้องมีความเชื่อมั่นว่าเราได้พลังตรงนี้ขึ้นมาละ วันสุดท้ายของการกินเจคือวันชิวจับคือมื้อเช้าเนี่ยของวันชิวจับเนี่ยคนจีนจะกินมื้อเจส่งเป็นอีกมื้อหนึ่ง แล้วหลังจากเที่ยงก็กินนะฮะกินเครื่องปกติเครื่องคาวหรือที่เรียกว่าเครื่องชอปกตินะฮะกินอาหารชอปกติ อาหารชอคืออาหารไม่เจนะฮะอาหารเจก็คืออาหารเจนะบางคนก็บอกกินชอไหมกินชอคือบางคนก็งงคืออะไร กินชอก็คือกินอาหารที่มีเนื้อสัตว์นั่นแหละเขาเรียกอาหารชอนะฮะประมาณนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้ เวลาอาจารย์คะหนูไปลงเจแล้วหนูจะไปไหว้เจ้าขอพรองค์ไหนหนูก็เห็นมีหน้าดำหน้าขาวหน้าแดงเต็มไปหมดเลยหนูก็ไม่รู้หนูจะไหว้องค์ไหน เอาเป็นว่าอาจารย์นิมิแนะนำก่อน เวลาจะไหว้ไปไหว้เทพเจ้าให้ลงเจ คุณควรจะไปไหว้ทีตี่แป่บ้อก่อนนะคะเทพยดาฟ้าดินซึ่งเป็นเสาฟ้าดินของโรงเจนะฮะหรือบางโรงเจเนี่ยเขาจะมีตู้ทีตี่แป่บ้อหรือทีกงทีม่าไว้ในโรงเจ เราจะต้องไหว้ทีกงก่อน เราไหว้ที่เสาทีกงด้านนอกเสร็จเรามาไหว้ตู้ที่มีเทวรูปที่เป็นทีตีแปรบ้อหรือทีกงก่อนเรียกฟ้าดินเราไหว้ทีกงเสร็จปุ๊บ เรามาไหว้องค์เต่าเล่างวงกุงหรือกิ่วว่าหุกเจ้าซึ่งจะต้องเป็นองค์ประธานศาลตรงกลางอยู่แล้วไหว้ตรงนั้นก่อนนะฮะ ไหว้เสร็จปุ๊บองค์ต่อมาที่วันนี้อาจารย์นิมิเอามาคือองค์เท เจ้าแม่จูแซเนียที่อุ้มเด็กอันนี้เห็นไหมคะอันนี้จะเป็นเจ้าแม่จูแซเนียที่อุ้มเด็กนะฮะองค์อุ้มเด็กตรงนี้เนี่ย เจ้าแม่จูแซเนียเนี่ย เอ๊ะทำไมมันไม่คุ้นชื่อเลยเจ้าแม่จูแซเนียเนี่ยบางคนก็เชื่อว่ามันเป็นปางหนึ่งของเจ้าแม่กวนอิมอะไรประมาณนี้นะฮะ เขาเชื่อว่าเจ้าแม่จูแซเนียองค์นี้เนี่ยเจ้าแม่องค์นี้เนี่ยเป็นเจ้าแม่ที่เขียนชื่อ ส่งเราลงมาเกิดว่าเราอ่ะ จะต้องไปเกิดอยู่ใน ท้องของคุณแม่คนไหน อยู่กับคุณพ่อคุณแม่คนไหนอยู่กับครอบครัวไหน คนจีนเนี่ยถ้าเวลาเขาไม่มีบุตรชายหรือบุตรหญิงเขาก็จะมาขอองค์นี้ค่ะเจ้าแม่จูแซเนีย เจ้าแม่จูแซเนียเนี่ยจะอุ้มเด็กแล้วก็ อุ้มเด็กก็คือหมายถึงการที่อบอุ้มเด็กนะคะเจ้าแม่จูแซเนียจะเสือถือแส้บางตำราก็จะถือพู่กันแล้วก็มีตำราหนังสือเขาเชื่อว่าเจ้าแม่จูแซเนียเนี่ยจะเป็นเทพ ที่คุ้มครองเด็กเทพคุ้มครองเด็กแล้วก็โดนบันดาลให้เราอ่ะมีลูกชายหรือลูกสาวในบ้านหลังนั้นแล้วก็ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงคนจีนจะไปขอลูกจากเจ้าแม่จูแซเนียเยอะ ดังนั้นแล้วเมื่อไหว้กิวฮงโจ้เสร็จให้มาไหว้จูแซเนียเพราะจูแซเนียจะเป็นคนเขียนหรือ record เราว่าเรามากินเจที่โรงเจนี้ เรามีการมาทำบุญที่โรงเจนี้บุญตัวนี้แหละมันจะติดต่อเราไปจนถึงโลกหน้าแล้วก็วันที่เราดับขันจากชาตินี้ไปแล้ว เจ้าแม่จูแซเนียก็จะส่ง record ตัวนี้ส่งข้อมูลตัวนี้ไปยังยมโลกแล้วก็สวรรค์เบื้องบนว่าเราได้เคยมีการมาทำบุญที่โรงเจนี้ เห็นป่ะ คนจีนเขาจะมีเทพที่เป็น ความเชื่อตรงนี้ พอไหว้เจ้าแม่จูแซเนียเสร็จ สิ่งที่คุณจะต้องไหว้ในโรงเจอีกสองพระองค์นั่นคือน้ำเต้าแล้วก็ปักเต้าเทพน้ำเต้าปักเต้านี่สำคัญนะท่านผู้ชม เขาเชื่อว่าใครดวงไม่ดีเคราะห์ไม่ดีดวงตกช่วงนี้โอ้ยอาจารย์ขาชีวิตหนูแย่มากเลยเดี๋ยวรถชนเดี๋ยวป่วยเจ็บไข้ไม่สบายเดี๋ยวลาออกจากงานเดี๋ยวแย่มีทะเลาะเบาะแว้งกันนู่นนี่นั่นนู่น เขาเชื่อว่าคุณจะต้องมาไหว้เทพหนำเต้าแชกงแล้วก็ปักเต้าแชกงหนำเต้าปักเต้าแชกงหาง่ายมากค่ะหนำเต้าจะหน้าขาวๆแล้วก็ปักเต้าแชกงจะหน้าดำๆนะครับเป็นผู้ชายทั้งคู่ หนำเต้าแชกุงเนี่ยเป็นเทพเจ้าเนี่ยที่จด record ว่าเราจะเกิดมาจุติในครอบครัวนี้เป็นแบบนี้เป็นยังไงรับสารมาจากองค์เจ้าแม่จูแซเนีย แล้วก็เขาก็จะเขียนมาว่าเรามีลิขิตชะตาชีวิตตัวเราเป็นยังไง ดังนั้นแล้วเนี่ยเราควรจะต้องไหว้หนำเต้าแชกุงเพื่อให้หนำเต้าเนี่ย เขียนดวงชะตาชีวิตเราอะให้ไปในทิศทางที่ดีให้เจอคนที่ดีอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เจอเงินทองโชคลาภอะไรก็ว่าไป ส่วนปักเน่าแชกงที่หน้าออกดำๆเนี่ย เขาจะจดว่าเราจะต้องมีเคราะห์เมื่อไหร่ ตัวเราจะประสบเหตุเพศภัยเมื่อไหร่ตัวเราจะถึงการดับไขเมื่อไหร่ ของพวกนี้เนี่ย แล้วก็ตัวเราเนี่ยบางทีจะมีโรคภัยไข้เจ็บเมื่อไหร่ของพวกนี้มันเป็นของที่เรียกว่ามองไม่เห็นนะ แต่อาจารย์นิมิตจะบอกว่าลองไปขอดูค่ะอย่างปักเต้าแชกุงเนี่ย สมมติว่าคุณเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเจ็บไข้ได้ป่วย รู้สึกว่าตัวเองเคราะห์ไม่ดีงานการไม่เดิน เพื่อนฝูงไม่รักอะไรอย่างเงี้ยไปขอเลยครับปักเต้าแชกุง ขอให้ท่านเนี่ยช่วยเขียนลิขิตชะตาให้เราเนี่ยเจอแต่เรื่องที่ดีขอให้เราหมดเคราะห์ เขาถึงมีการพิธีที่เรียกว่าสวดมนต์ปักเต้าเขาเรียกพิธีสวดสะเดาะเคราะห์ปักเต้า ปักเต้าเนี่ยจะมีสวดตามโรงเจแล้วก็จะมีสวดนะฮะตามวัดวาราม ในช่วง9วันเนี่ยตามโรงเจใหญ่ๆเนี่ยจะมีการสวดปักเต้านะ จะมีการสวดมนต์ปักเต้าสวดมนต์ปักเต้าเนี่ยจะทำให้เราหมดเคราะห์ เห็นไหมท่านผู้ชมว่าเทศกาลกินเจเนี่ยมันเป็นเทศกาลที่เรียกว่าสายมูจริงๆนะ คือถ้ามูแบบว่าไปขอพรเทพเจ้าแล้วให้เราหมดเคราะห์เนี่ย ก็เชื่อว่าเราจะมีความสุขแล้วก็เคราะห์ก็จะหมดนะฮะเคราะห์ตรงนี้ แล้วก็อยากจะบอกว่าบางโรงเจก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างโรงเจของอาจารย์เอมี่ก็จะมีหัวท้อเซียนซือที่เป็นเทพเจ้าแห่งยารักษาโรคนะฮะ แล้วก็มีออยเฮียงหุ้มเซียงซือก็จะเป็นอาจารย์เซียนปรมาจารย์แห่งขุนเขา ที่ขอในเรื่องอำนาจวาสนาบารมีนะคะขอในเรื่องอิทธิฤทธิ์โชคลาภนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่ทุกโรงเจต้องมีองค์พระสังฆจายที่เรียกว่าปู่กุยฮุก เพื่อเป็นความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตเพื่อให้ความสุขภาพแข็งแรงของชีวิตแล้วก็ให้ตัวเรามีโชคมีลาภตลอดของชีวิต ดังนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์มี่หนึ่งอยากจะบอกว่า เทพจีนเนี่ยแบ่งได้หลายสาขาหลายหลากหลายหน้าที่แต่ทุกๆพระองค์เนี่ยหน้าที่ของแต่ละพระองค์เนี่ย มันละเอียดอ่อนแล้วก็ลึกซึ้งนะฮะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองดู แล้วก็ ที่ ในโรงเจเนี่ยพอเราไหว้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเขาให้ลงสวดมนต์อะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเรากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยปุ๊บแล้วเนี่ย เราก็ขอเลยค่ะว่าขอให้เราสุขภาพดี เพราะจุดใหญ่ๆเลยเนี่ยของการกินเจคือเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพดีท็อกร่างกาย คนเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นมะเร็งไม่หาย เป็นโรคภัยไข้เจ็บเยอะคนก็มักจะมาขอพรจากเทพเจ้าในโรงเจนี่แหละอย่างที่อาจารย์เอมี่บอก 1เพื่อต่อชะตาชีวิตตัวเอง ข้อที่2ขอพรให้สุขภาพแข็งแรงข้อที่3ขอให้การดำเนินชีวิตคล่องตัว ข้อที่4ขอให้พ้นจากอุปสรรคมลทินทั้งหลายศัตรูหมู่มารทั้งหลายอย่าได้ก้ำกาย ข้อที่5ก็ขอให้ชีวิตมีความราบรื่นสดชื่นแล้วก็มีบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโรงเจนั้นๆคุ้มครอง ความหมายของการกินเจอาจารย์เอมมี่ถึงบอกไงว่า ของคนจีนเนี่ยเขาจะพิถีพิถันมากตลอด9วัน วันแรกถึงวันสุดท้ายแล้วก็ที่ทุกโรงเจจะต้อง มีคือการเล่นงิ้วดูงิ้ว บางคนก็ไปทำบุญงิ้วเพราะว่าเขาเชื่อว่าที่โรงงิ้วเนี่ยจะต้องเล่นให้เจ้าดูตลอดทั้ง9วันเขาเชื่อว่าการที่งิ้วได้แสดงบทบาทแต่ละคนเนี่ย ก็หมายถึงการดำเนินชีวิตของแต่ละคน เขาก็จะนิยมไปทำบุญเทพเจ้า ที่โรงเจมีการทำบุญงิ้ว การทำบุญงิ้วหรือร่วมเป็นเจ้าภาพงิ้วเขาเรียกว่าพิธีบ่วงเซียง หรือที่เรียกว่าป่วงเซียงป่วงเซียงนี่เป็นการเรียกว่าร้อยพันหมื่นเรื่องราวขอให้สมปรารถนา เขาก็จะนำ ตุ๊กตาไม้นะฮะเป็นรูปผู้ชายไทจือเอียแล้วก็มีคนแต่งงิ้วเป็นคนจีนเป็นจอหงวน คนขวาเป็นผู้หญิงเป็นฮองเฮานะฮะ เป็นฮูหยิน ก็จะทำพิธีเดินกับเราแล้วเราก็อุ้มเด็กผู้ชายไว้ในมือเราอุ้มไว้นะฮะ แล้วก็ เขาก็จะพาเราไปคุกเข่าหน้ากิ่วว่าฮุเจ้าเทพเจ้าแล้วก็บอกว่า ขอให้ชีวิตการดำเนินงานของเราราบรื่น ขอให้ทำอะไรแล้วขอให้เราร่มเย็นเป็นสุขอะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอขอปุ๊บเนี่ยเขาจะทำพิธีบ่งเซียงแล้วก็เราก็ไปกระซิบข้างหูไทจื้อที่เราอุ้มเด็กเทพที่เราอุ้มเนี่ยว่า ขอให้เราเนี่ย สำเร็จในเรื่องอะไรเขาเชื่อว่าการทำพิธีบ่งเซียงเนี่ย มันจะช่วยทำให้เรื่องที่เราขอจากเทพเจ้าเหมือนไปรษณีย์เป็น EMS น่ะเราก็จะต้องแบบส่งได้อย่างรวดเร็วถึงได้อย่างรวดเร็วอะไรประมาณนี้มันจะพิเศษกว่าการที่เราไปปักธูปขอธรรมดา เขาก็เลยชอบมีวิธีบ่วงเซียงตามศาลเจ้านะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยการทำพิธีบ่วงเซียงร้อยหมื่นเรื่องพันให้สมปรารถนาเนี่ยมีทุกโรงเจในช่วงเทศกาลกินเจที่มีงิ้ว ลองไปขอดู คือมันเป็นวิธีธรรมเนียมแล้วก็ซึ่งราคาก็ไม่แพงนะฮะในราคาทำพิธีบ่วงเซียงก็ จะมี140 220 240ประมาณนี้ไม่เกินนี้ แต่เคสเนี้ย ทำปุ๊บเนี่ยพอเราขอเสร็จปุ๊บเนี่ย จองหวนกับฮูหยินเนี่ยเขาก็จะกลับมาให้อวยพรเราขอให้เฮงๆนะคะให้สุขภาพแข็งแรงแล้วเขาก็จะให้ถูส้ม นะฮะกับถั่วตัดอะไรเงี้ยจะเป็นขนมหวานคนจีนอะไรเงี้ยก็จะให้เรากลับมาบ้านด้วยนะฮะถือว่าเป็นสิริมงคลนะฮะ คือเห็นแบบว่าคนจีนอ่ะมีพิธีเยอะมากเลยอ่ะ เยอะแบบว่าที่เราไม่คาดฝัน หรือบางคนเนี่ยเอาเคล็ด บางคนบอกว่า อยากจะทำให้ชีวิตตัวเองขาวสะอาด หรือว่าชีวิตปราศจากมลทินหรือว่าตัวเองเนี่ย กำลังโดนเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลคุณรู้ไหมว่าคนเขาจะนิยมไปทำอะไรในช่วงเทศกาลกินเจเขาจะนิยมไปล้างจานค่ะ ล้างจานทำความสะอาดห้องน้ำ เพราะเขาเชื่อว่าคนมาเปิดโรงทานที่โรงเจเปิดโรงทานเนี่ยคนมากินข้าว เขาไปล้างจานเนี่ยชีวิตเขาจะได้ขาวสะอาด ล้างห้องน้ำชีวิตเขาจะได้ปราศจากมลทินสิ่งโสโครกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า มันเป็นเคล็ดที่ดีนะที่คนมองข้ามคือคนที่สายมูเนี่ยถ้ามีเคล็ดตรงนี้เนี่ยอาจารย์มีว่าโอเคนะ ไปช่วยโรงเจล้างจานอะไรอย่างเงี้ยช่วยโรงเจทำความสะอาดห้องน้ำคือโดยเฉพาะคนที่มีคดีความขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยควรจะทำครับมันจะช่วยเราได้เยอะมากนะมันเป็นเคล็ดทางใจที่ดีมากๆนะฮะ แล้วก็ มีสิ่งที่เป็นเคล็ดต่อมาที่ทุกโรงเจก็จะต้องมี คือเขาจะมีคนจะมาขอทานเยอะ เราอย่าไปคิดว่าเอ้ยไอ้นี่มาขอทานเอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ อาจารย์มี่อยากจะบอกว่าควรจะให้นะฮะ เรียกว่าไงอ่ะ คือแบบไม่ใช่ว่า เสร็จกูแล้วเนี่ยวันนี้มาให้แล้วเสร็จฉันละวันนี้มาให้แล้ว เราได้เงินกลับบ้านแล้วอย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปคิดว่าเขาต้องได้เงินกลับบ้านอย่าไปคิดว่า เนี่ยขอไปเดี๋ยวก็ไปซื้อ อะไรสิ่งที่ไม่เป็นดีกับชีวิตไม่ต้องคิด เวลาคนกินเจนะคะเวลาจะให้ทานเนี่ยให้ไปเลย ให้กับเขาขอทานไปเลยกี่บาทก็ได้แล้วแต่คุณกำตามกำลังของคุณพอคุณให้ไปปุ๊บเนี่ยเขาเชื่อว่าเงินที่คุณให้ทานในช่วงกินเจเนี่ยมันเป็นเงินบริสุทธิ์เพราะเราแต่งชุดขาวไง แล้วเราก็ถือศีลกินเจด้วยไงพอยิ่งให้เงินบริสุทธิ์นี้ไปเนี่ย เราจะได้หนึ่งเขาเชื่อว่าอานิสงส์เนี่ยจะได้ บริวารกัลยาณมิตรที่ดีกลับมาผู้ช่วยเหลือที่ดีกลับมาเงินทองจะไม่ขาดมือ นะฮะจะอยู่ในความคล่องตัวของชีวิตคนจีนจะเห็นไหมพวกอาม่าแก่ๆเนี่ยจะพกเศษตังค์จะพกแบงค์20อะไรเงี้ยเอาไว้เตรียมแจกเนี่ยคือเขาให้ทานเลยค่ะในช่วงกินเจเนี่ยก็ถือว่าให้ทานช่วงนี้จะเป็นบารมีสูงสุดเป็นมงคลสูงสุดของชีวิตนะฮะ คืออยากจะบอกว่า พอให้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะดีกับตัวเองด้วย และสิ่งที่เป็นเคล็ดในโรงเจเนี่ยที่คนจะต้องชอบทำ ในเทศกาลเจไปถวายของที่โรงเจเนี่ย คนชอบถวายเส้นหมี่นะฮะคนชอบถวายเส้นก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าอะไรคะมันเป็นเคล็ดแห่งความอายุยืนอายุวัฒนะ คนก็จะชอบนำเส้นหมี่ไปบริจาคโรงเจเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะเส้นใหญ่อะไรพวกนี้เอาไปถวายที่โรงเจเพื่อให้โรงเจเนี่ยได้ ทำการปรุงอาหารแล้วก็เปิดโรงทานให้คนได้เข้ามารับประทาน คุณจะได้บุญตรงนี้เยอะมาก เยอะจริงๆมันจะเป็นต่อไงเส้นก็จะยาวเป็นสายใยต่อ คุณก็จะมีกินมีใช้ต่อ มีเงินต่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะต่อวาสนาต่อบารมีต่อสิ่งดีๆเยอะแยะมากมายนะฮะ เห็นไหมเทศกาลเจแบบมีการทำบุญเยอะแยะที่คุณอาจจะมองคาดไม่ถึง นะฮะแล้วก็ จะมี การที่เรียกว่า ทำน้ำมาแจกช่วงนี้ตามโรงเจเนี่ยเขาจะมีการทำน้ำ น้ำก็จะมีน้ำชาน้ำเปล่าน้ำเก๊กฮวยน้ำอะไรพวกนี้ เพราะเขาเชื่อว่าอุทิศให้กับดวงวิญญาณไร้ญาติหรือที่เป็นเปรตอะไรเงี้ยที่แบบหิวกระหายไม่รู้จะไปมีคนทำบุญให้ไม่มีคนทำบุญให้เขาหิว การทำบุญน้ำเนี่ยในช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยเขาเชื่อว่าการทำบุญน้ำตรงนี้เนี่ยจะทำให้ดวงวิญญาณไร้ญาติแล้วคนที่เป็นดวงวิญญาณเนี่ยจะได้รับความสุข นะคะแล้วก็ความสดชื่นของชีวิตแล้วก็จะได้ไปในทิศทางที่ถูกต้องประมาณนี้นะฮะเพราะเขาหิวไงคนเราหิวขนาดเราหิวเรายังเบลอเลยยังต้องหิวน้ำเลยใช่ปะ แล้วดวงวิญญาณน่ะเขาก็หิวน้ำเพราะว่าเขาเคยก่อกรรมมาเป็นยังไงพอตอนตายแล้วเพิ่งรู้ว่าตัวเองทำผิดตัวเองไม่สามารถแก้ไขได้แล้วไงเพียงแต่ว่าเขาก็เลยต้องก่อกรรมทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ถึงบอกไงครับว่าเดี๋ยวนี้กรรมมันติดจรวด ดังนั้นแล้วเนี่ยใครทำอะไรเนี่ยก็ได้อย่างนั้นค่ะ อาจารย์เอมี่เชื่อแล้วก็ฟ้ามีตาวันนี้นะคะคนไม่เห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็น การที่เราไปลงเจเนี่ยอย่างที่อาจารย์เอมี่ได้บอกมาเนี่ย ใครไม่เห็นคนไม่เห็นไม่เป็นไรค่ะแต่เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นและท่านก็รู้ว่าเราถูกหรือเราผิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องไปน้อยใจบางคนน้อยใจว่าชีวิตไม่ดีเลยค่ะอาจารย์ที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้นที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้ลองใส่ชุดขาวในช่วงนี้9วันนี้เป็นวันมหามงคลนะคะเข้าโรงเจถือศีลกินผัก หรือแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยโรงเจเนี่ยเลี้ยงอาหารตลอดเนี่ยคนหลายๆคนเนี่ยหลายๆบ้านเนี่ยก็แทบไม่ต้องไปซื้ออาหารนะครับเพราะโรงเจมีเลี้ยงก็กินปิ่นโตเอาหิ้วกลับมากินที่บ้านได้ก็ถือว่าเป็นบุญนะฮะ เห็นไหมการทำบุญมีเยอะมากเลยอ่ะตอนกินเจอ่ะท่านผู้ชมเห็นป่าวว่า9วันเนี่ยคนจีนเขาทำบุญเยอะแค่ไหน เยอะจนที่เราเรียกว่าไม่สามารถที่จะ บ่งบอกได้อะว่าเราไปที่นู่นที่นี่เป็นยังไง คุณผู้ชมรู้ไหมว่าตอนนี้ สายมูแบบพวกเราเนี่ย ตอนนี้เนี่ย เกิดกิจกรรมใหม่ๆในช่วงกินเจแล้วนะ เขาจะแบบมีการไปทัวร์ลงเจทีมชิมอาหารทิพย์กันเลยนะฮะโอ้มีรถบัสเข้าโรงเจนั้นออกโรงเจนี้เข้าแล้วก็ไปที่โรงเจอีกโรงเจนึง โรงเจนี้มีไฮไลท์ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวราดหน้าโรงเจนี้มีไฮไลท์ก็จะเป็นข้าวหมูแดงเจโรงเจนี้มีเย็นตาโฟโรงเจนี้มีก๋วยจั๊บโรงเจนี้มีผัดไทยโรงเจนี้มีข้าวต้มเผือก โรงเจนี้มีอาหารที่แบบว่าผัดผักบุ้งไฟแดงสดๆใหม่ๆช่าขึ้นมาเป็นจัดเป็นสำรับเลย คือตอนนี้ท่านผู้ชมการขายการตลาดในการทำบุญใหม่คือเกิดขึ้นคือการที่โรงเจเนี่ยทำอาหารที่เป็นไอดอลของโรงเจนั้นว่า ต้องกินอะไร แล้วคนก็นั่งรถทัวร์ไปกินนั่งรถตู้ขับรถอาจารย์มี่ยังไปเลยนะฮะไปดูไปทัวร์ไปชิมเพราะว่าสายมูอย่างเราเราต้องไปฮะไปดูว่าโรงเจเนี้ยมีของดีอะไรให้กราบไหว้บูชาขอเสร็จปุ๊บได้ชิมอาหารแล้วก็มารีวิวโรงอาหารมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคุณ คุณต้องลองไปหาตามโรงเจเนี่ยเดี๋ยวคุณบางคนอยู่ใกล้กรุงเทพนักโรงเจนครปฐมเนี่ยมีหลายโรงเจมากเขาก็เลี้ยงเจนะฮะ อาหารอร่อยมากคืออยากจะบอกว่ากินเจแล้วแบบอิ่มบุญมากแล้วอาจารย์เอมี่เนี่ยแทบจะอยากจะบอกเลยว่าคุณลองดูเข้าไปแล้วคุณจะมีความสุขกับการกินเจนะฮะก็เรียกว่าจบเรื่องราวของเทศกาลกินเจแล้วนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในเทศกาลอันเป็นมงคลนี้นะคะรายการองค์เทพมหาเทวีวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะอาจารย์เอมี่ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ